ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 73 สวยงาม มหัศจรรย์ฉันไม่คาดคิดว่าหลังจากผ่านไป 3 ปี คุณได้ก้าวจากดู SHI ที่ยิ่งใหญ่ไปสู่ยอดนักรบดูแวงแล้วเซียวหยาน เซียวหยานอัตราการเติบโตของคุณน่าทึ่งจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่คุณตกเป็นเป้าหมายของผู้คนเหล่านั้น หยุนซานพูดกับเซียวหยานด้วยรอยยิ้ม และตอนนี้เขาก็บินไปถึงความสูงเดียวกับอีกฝ่ายแล้ว ผู้คนเหล่านั้น คุณกำลังพูดถึงพระราชวังวิญญาณเหรอ เซียวหยานพูดด้วยใบหน้าโกรธเคือง เพราะเซียวหยานได้เรียนรู้จากหลักฐานบางอย่างว่าพ่อของเขาเซียวจ้านควรจะอยู่ในมือของพระราชวังวิญญาณในขณะนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าคุณรู้ทุกอย่างแล้ว ถ้าอย่างนั้นอย่าโทษฉันที่หยาบคาย พวกคุณที่เหลือคุณจะซ่อนตัวอีกนานแค่ไหนหยุนซานตะโกนไปที่ท้องฟ้าว่างเปล่า ทันทีที่หยุนซานพูดจบร่างแรกที่ปรากฏขึ้นคือยูไห่เจี้ยวลอง และเบไก่ และซี่ยานกำลังนั่งอยู่บนหัวของมัน จากนั้นราชวงศ์กิลนักเล่นแร่แปรธาตุตระกูลมิเทล ตระกูลนาหลาน และชายผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆ ที่ไม่คุ้นเคยกับสไตล์ของหยุนซาน รวมถึงเพื่อนร่วมชั้นของเซียวหยานที่วิทยาลัยคานาอัน เซียวหลี่และตระกูลเซียวที่นำโดยเขา และกองกำลังของนิกายบางส่วนในภูมิภาคเขาดำ ต่างก็ปรากฏตัวขึ้นทีละคนบนท้องฟ้าเหนือจัตุรัสของนิกายหยุนซาน ดีมากดีมาก พวกคุณทุกคนอยู่ที่นี่ดังนั้นมาต่อสู้กันให้เต็มที่วันนี้เถอะ สาวกนิกายหยุนซาน ทุกคนฟังคำสั่งฆ่าศัตรูที่รุกรานทั้งหมด หลังจากที่หยุนซานออกคำสั่ง ผู้อาวุโสและสาวกของนิกายหยุนซาน ทั้งหมดก็รีบวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ที่พวกเขาสามารถรับมือได้ หลังจากการต่อสู้ระยะประชิดระหว่างทั้งสองฝ่ายเริ่มขึ้น เซียวหยานก็ออกสู้กับหยุนซานเพียงลำพัง ทั้งสองต่อสู้กันจากบนฟ้าสู่พื้นดิน และจากพื้นดินสู่อากาศท่าไม้ตายต่างๆของทั้งสองฝ่ายปรากฏขึ้นทีละท่า ชั่วขณะหนึ่งทั้งสองฝ่ายไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้ หมาแก่หยุนซาน เจ้าเป็นเพียงปรมาจารย์โดจงดูผู้ปกครองคลื่นกลืนเปลวเพลิงของข้าสิ เซียวหยานใช้พละกำลังทั้งหมดตบหน้าผากของหยุนซานอย่างรุนแรงในมือของเขา เด็กน้อยอย่าภูมิใจไปเลย หยุนซานปิดกั้นผู้ปกครองคลื่นกลืนเปลวเพลิงของเซียวหยานด้วยนิ้วเพียง2นิ้ว เมื่อเห็นเช่นนี้ เซียวหยานจึงเพิ่มพลังของไฟประหลาดเข้าไปในผู้ปกครองคลื่นกลืนเปลวเพลิงในมือของเขา หยุนซานต้องใช้ฝ่ามือทั้งหมดของเขาเพื่อต่อต้าน ด้วยเสียงปังดังเซียวยานและยุนชานแยกออกจากกันชั่วคราวในขณะนี้ เซียวยานเริ่มหายใจแรงแล้ว และยุนชานก็เริ่มมีรอยแดงเล็กน้อยที่มุมปากของเขา ดีมากดีมากดูแวงคนเดียว สามารถทำร้ายปรมาจารย์ดูซองได้เซียวยานคุณภูมิใจมาก พอแล้วทันทีที่ยุนชานพูดจบลมหายใจที่มืดมนก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา เซียวยานระวังตัวไว้ออร่าของยุนชานพุ่งพล่านขึ้นอย่างกระทันหันให้ฉันช่วยคุณยาวเชนเพิ่มพลังบางส่วนของเขาให้กับเซียวยาน ไอ้สาระเลวอีกคนที่ใช้พลังงานมืดอย่างไม่ยั้งคิด ในเวลานี้ไคชาซึ่งนั่งอยู่บนร่างของโยไหเจียวหลง โดยไขว่ห้าง เอาชนะคู่ต่อสู้ที่เข้ามาโจมตีเธอได้อย่างง่ายดาย และพูดกับหยุนซานที่เรียกพลังมืด พลังงานมืดว่า คุณจะส่งเขาหยุนซานออกไปไหมเมโลกลับมาหาไคชาจากจื่อหยาน มังกรสีชมพูตัวน้อยกำลังสังหารทุกคนรอบด้านด้วยราชาสิงโต และงูวิญญาณสองหัว ลืมมันไปซะเขาเป็นแค่ลูกน้องตัวเล็กเล็กฉันต้องรอให้ลูกน้องตัวใหญ่จากวังวิญญาณมาส่งสินค้าถึงหน้าประตูบ้านไคชาไม่ถือเอาหยุนซานมาจริงจังเลย ตกลงอะไรก็ได้ที่เธอต้องการเบลโลไม่แม้แต่จะหันหลังกลับและใช้มือตบหลังและแทงศิษย์ของนิกายหยุนหลานที่ต้องการลอบโจมตีเขาจนตาย มานั่งที่นี่กับฉันสิคุณต้องเรียนรู้ที่จะนั่งและต่อสู้เหมือนฉันไคชาตบหัวมังกรข้างๆเธอด้วยมือข้างหนึ่ง ในเวลาเดียวกันเธอก็ทำท่าทางอ่อนโยนด้วยมืออีกข้างของเธอและมีดบินที่ควบแน่นโดยดูฉีก็ล้มศิษย์ของสำนักยุนแลนที่ต้องการเข้าใกล้เธอลงได้ ตกลงฉันจะฟังคุณหลังจากนั่งลงข้างๆไคชาเบโลก็ควบคุมโดชี่ของเขาในอากาศเพื่อบีบคอศิษย์นิกายหยุนหลานอีกคนที่ต้องการลอบโจมตีเขา จากนั้นเป้ยไคและคนอื่นๆนั่งบนหัวของโยไหเจียวหลงพูดคุยและหัวเราะขณะที่ฆ่าศิษย์นิกายหยุนหลานที่มาจัดการกับพวกเขาได้อย่างง่ายดายลมแรงตะวันลับขอบฟ้าหยุนซานมองลงมาและโจมตีเซียวหยานอย่างรุนแรง ผนึกจักรพรรดิภูเขาผนึกเปิดเซียวหยานยืนบนพื้นและใช้ทักษะการต่อสู้ของกลุ่มโบราณที่ซุนเอ๋อทิ้งไว้ให้เขาตราประทับแห่งแสงตะวันอัสดงและตราประทับแห่งการเปิดภูเขาปะทะกันในอากาศตราประทับแห่ง หลังทำหน้าที่เหมือนโล่อาด้วยเสียงตะโกนของเซียวหยานตราประทับแห่งไคซานไม่เพียงแต่ป้องกันการโจมตีของลัวริหยาเท่านั้นแต่ยังสะท้อนพลังส่วนหนึ่งของคู่ต่อสู้กลับคืนมา ด้วยหยุนซานซึ่งถูกพลังที่เหลือของตราประทับแห่งไคซานและพลังบางส่วนของลัวริหยาโจมตีโดยตรงเริ่มดูเขินอายเล็กน้อยในตอนนี้ ฉันไม่คาดคิดเซียวหยานคุณเชี่ยวชาญทักษะการต่อสู้ระดับสูงเช่นตราประทับจักรพรรดิจูแต่ทักษะการต่อสู้ประเภทนี้ควรจะใช้จิตวิญญาณการต่อสู้จำนวนมากฉันสงสัยว่าคุณจะใช้มันได้กี่ครั้ง หยุนซานเช็ดขี้เถ้าสีดำบนใบหน้าของเขางั้นอย่าไปยุ่งกับสุนัขแก่ของคุณเลยไฟหลักแห่งดินชิงเหลียนเปลวเพลิงแห่งหัวใจที่ร่วงหล่นและไฟเย็นแห่งวิญญาณกระดูกหลังจากเซียวหยานหายใจเข้าเขาก็เสียสละไฟประหลาด3ชนิดทีละชนิด หนุ่มน้อยเจ้าต้องการทำอะไรข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำสำเร็จลมสุดขั้วอุกกาบาตสังหารหยุนซานเปิดฉากโจมตีอย่างรวดเร็วอย่างยิ่งใส่เซียวหยานผู้ซึ่งกำลังผสานไฟประหลาด3ชนิดเข้าด้วยกัน หยุนซานอย่าคิดจะทำร้ายลูกศิษย์ของข้าเลยเมื่อเห็นเช่นนี้เหยาเฉินก็ปรากฏตัวต่อหน้าเซียวหยานทันทีเขาใช้ไฟเย็นวิญญาณกระดูกเพื่อทำลายการโจมตีของหยุนซานได้อย่างง่ายดาย เจ้าคงเป็นเหยาจุนเจ๋อแน่ๆเขาคอยเจ้ามานานแล้วหยุนซานพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจทันทีที่หยุนซานพูดจบชายในชุดดำที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือหยุนซาน อีอีอีเหยาเฉินมีทางไปสวรรค์แต่เจ้าไม่ไปไม่มีประตูไปนรกแต่เจ้าไปเองก่อนที่ชายในชุดดำจะพูดจบมีดบินก็ปรากฏขึ้นทันใดและแทงตรงไปที่ส่วนที่อ่อนแอที่สุดของร่างกายของเขา ข้ารอเจ้ามานานแล้วไอ้ขยะวังวิญญาณไทชาหลิงสู้เดินไปหาชายชุดดำใช่แล้วในตอนนี้เธอเป็นผู้แข็งแกร่งของโดจงแล้วเจ้าคือคนที่หยุนเคยพูดถึงชายชุดดำพูดอย่างไม่ชัดเจน แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบมีดบินอีกเล่มก็บินตรงมาและเจาะหัวของเขาผู้พิทักษ์ห้องโถงวิญญาณผู้สง่างามคนนี้หายไปในพริบตาหลังจากที่เขาปรากฏตัว เจ้ามีพลังมากกว่าคนชั่วร้ายคนก่อนเล็กน้อยเจ้าสามารถต้านทานมีดบินสองเล่มจากข้าได้ไคชาแสดงความคิดเห็นต่อผู้พิทักษ์ห้องโถงวิญญาณที่ตายสนิทไปแล้ว เจ้าเป็นใครเมื่อเห็นไคชาฆ่าผู้พิทักษ์ห้องโถงวิญญาณได้อย่างง่ายดายหยุนซานก็รู้สึกกลัวและสูญเสียเล็กน้อย ผู้อาวุโสไคคนนี้เป็นใครเหยาเฉินก็คิดในใจอย่างเงียบๆเช่นกัน ร่างกายวิญญาณมีหัวใจหรือไม่ ขณะที่ความสนใจของหยุนซานจดจ่ออยู่ที่ไคชา ในที่สุดเซียวหยานก็ควบแน่นดอกบัวพิโรธของพระพุทธเจ้าสามสีที่เกิดจากการหลอมรวมของไฟประหลาดสามชนิดได้สำเร็จ หมาแก่หยุนซานนี่คือหนี้เลือดที่เจ้าติดค้างต่อตระกูลเซียวของข้า เซียวหยานพยายามอย่างเต็มที่ที่จะโยนดอกบัวพิโรธของพระพุทธเจ้าสามสีในมือไปที่ใบหน้าของหยุนซาน ไม่ทุกคนหนีไปไห่เปิดตงซึ่งเคยเห็นพลังของดอกบัวพิโรธของพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่มาแล้ว ครั้งหนึ่ง รีบเตือนคนอื่นๆ ให้หนีจากที่นี่ทันที ไปไปทุกคนไปจื่อหยานขี่บนรถสีม่วงคันใหญ่ และไปแจ้งพันธมิตรทุกคน ขณะที่เซียวจือและเซียวหลิงกลับมาหาไคชาแล้ว เมื่อเบโลเห็นว่าโยไห่เจียวหลงไม่เต็มใจที่จะออกจากสนามรบ เขาก็รีบใช้โล่ป้องกันรอบร่างของคู่ต่อสู้ทันที จากนั้นเขาก็เห็นหยุนหยุนที่ไม่มีใครดูแล ดังนั้นเขาจึงใช้โล่ป้องกันรอบร่างของคู่ต่อสู้ด้วย เมื่อดอกบัวแห่งความโกรธของพระพุทธเจ้าสามสีพุ่งเข้าใส่ใบหน้าของหยุนซาน มันก็ระเบิดขึ้นโดยตรงพลังที่เกิดขึ้นหลังจากการระเบิดได้สั่นสะเทือนไปทั่วนิกายหยุนหลานโดยตรง